คดงาช้าง ช้างถือว่าเป็นสัตว์วิเศษทุกส่วนของร่างกายนั้น สามารถนำมาใช้เป็นวัตถุมงคลได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นงา ปลายงวง หาง เล็บ ฟันกราม หรือแม้กระทั่งกระดูก คนโบราณมีความเชื่อกันว่า ช้างนั้นเป็นสัตว์ที่มีเทวดารักษาอยู่หลายองค์ แม้แต่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ท่านก็ยังเคยกล่าวไว้ว่า ยังมีช้างพิเศษที่มีบารมีสูง เช่น ช้างเผือกและช้างงาดำ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วช้างที่มีลักษณะพิเศษแบบนี้ จะเป็นช้างพระโพธิสัตว์ จุติลงมาเพื่อบำเพ็ญเพียรบารมี อาจมีบางส่วนของร่างกายเกิดเป็นลักษณะพิเศษขึ้น ที่เรียกว่าคดทนสิทธิ์ในงา เรียกว่างางอกหรือว่า คดงาช้าง ซึ่งถ้าใครได้ครอบครองถือว่ามีบุญวาสนา เป็นมงคลอย่างสูง ค้ำจุนให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ป้องกันภัยเสนียดจันไร ซ้ำยังเป็นคงกระพันชาตรีมหาอุด มหาอำนาจครบเครื่อง งางอกก็คือปุ่มที่งอกออกมาข้างในโพรงของงาช้าง บริเวณโคนของงานั้นข้างในจะเป็นโพรง สำหรับงาที่งอกออกมานั้นอาจจะเป็นปุ่มเล็กๆหรือว่าปุ่มใหญ่ ขนาดหลายนิ้วก็ได้ ว่ากันว่าขนาดไข่ไก่ก็ยังมี ถ้าใหญ่มากๆก็อาจจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ งางอกนั้นมีราคาแพงมาก แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยขายกัน เพราะว่าเป็นของหายาก มีสรรพคุณอันวิเศษเป็นคุณแก่ผู้เป็นเจ้าของ โดยเอาใส่ไว้ในกระเป๋าเงิน จะช่วยให้เงินงอกเงยได้ตามความเชื่อของคนโบราณ ผู้ที่มีไว้ในครอบครองมักจะเอาใส่ไว้บูชาในกำปั่นใส่เงิน หรือฐานพระยืนปางห้ามญาติที่แกะขึ้นมาจากไม้มงคล งางอกหรือคดงาช้างนั้นเชื่อว่าจะช่วยดึงดูดเงินทองให้งอกเงย ส่วนงาช้างจริงๆก็มีสรรพคุณแบบนี้เหมือนกัน เพราะถือว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงมีเทพยดาคุ้มครองนั่นเองครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวคุณวิเศษของคดงาช้างหรือว่างางอก ถ้าหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องหมงจ้า channel ด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่เข้ามารับชมและสวัสดีครับผม